Three little birds sat on my window, and they told me I don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls double dutch on the concrete.
เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ เป็นเวลาฤกษ์งามยามดีของบริษัทปันสุขควอลิตี้คอนโดจำกัด โดยคุณณรงค์ทนและคุณรจนาขุนจินดา ที่ได้เปิดตัวปันสุขควอลิตี้คอนโด หนึ่งในผู้สนับสนุนของรายการล้านนามหานคร มีการทำบุญในช่วงเช้า โดยท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโย เจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ได้มาอาราธนาฮื้อศีลฮื้อพร และมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ธานินทร์สุภาแสน เป็นประธานเปิดคอนโด พร้อมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างก็มาร่วมอวยพร และแสดงความยินดีณโอกาสนี้ครับ
อยู่ในคอนโดแห่งนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับมีความเจริญ แล้วก็ได้รับความปลอดภัยในการพักอาศัยในคอนโดแห่งนี้ต่อไป
กับผม และทีมงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาร่วมในงานในวันนี้ สวัสดีครับ
3 2 1 เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับผมให้กับการเปิดตัวอย่างเป็น
เนื่องในวันนี้ก็เป็นวันดีครับ เป็นวันเปิดตัว ใช้อาคารของโครงการปันสุขควอลิตี้คอนโดโครงการแรกครับ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านธานินทร์สุภาแสน แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการแห่งหลายๆคนที่มาร่วมอวยพรในทางโครงการปันสุขควอลิตี้คอนโดพร้อมกับสื่อมวลชนทุกท่านครับ ทางโครงการปันสุขควอลิตี้คอนโดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้มาณที่นี้โดยเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับ
โดยส่วนตัวจะชอบการออกแบบค่ะตึกรู้สึกจะสวยแล้วก็คือมองเข้ามาจะแบบจะเด่นมากค่ะชอบตัวตึกค่ะโดยส่วนตัวค่ะ
เป็นโครงการที่อยู่กลางทำเลทองจริงๆ แล้วอาคารแข็งแรงแล้วก็วัสดุนี่ ต้องยอมรับว่าเขาใช้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ คือ one bedroom เขาให้อิสระทางความคิด ว่าการในออกแบบเราอยากได้แบบไหนเราทำได้เลย แล้วที่ชอบสุดๆก็คือระเบียงด้านนอกเขาเนี่ยเขาแถมให้หมดเลย มันไม่มีที่คอนโดที่ไหนเขาแถมระเบียงให้ขนาดนี้
Head down. Sapphire and faded jeans. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your head down. Ooh, you're gonna find yourself somewhere, somehow.